เลิกเถอะค่ะ นินทาคนอื่นลับหลัง โดยเฉพาะคนที่คุณสนิท คุณรู้ไหมคะ ยิ่งเขาสนิทกับเรา เรายิ่งต้องเก็บความลับนั้นไว้ แล้วยิ่งเขาพูดเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเขาให้เราฟัง นั่นแสดงว่าเขาเชื่อใจ เขาวางใจ แล้วเขาก็ไว้เนื้อเชื่อใจเราเป็นที่สุด คุณอย่าคิดว่าการที่เขาเล่าให้คุณฟัง และคุณไปเล่าต่อเพื่อความสนุกปาก และคุณก็สุดท้ายแล้วเมื่อเขาไปรู้ว่าคุณเป็นคนแบบนั้น คุณจะได้รับความไว้ใจเพียงครั้งเดียว คุณกำลังทลายความไว้ใจของคุณ ทำลายชีวิตของความรักความสัมพันธ์มิตรภาพของคุณ อย่าคิดว่าการที่คุณไปพูดนินทาลับหลังแล้วเขาจะไม่รู้นะคะ ต่อให้คุณคิดว่าเขาไม่รู้ แต่ฟ้ารู้ ดินรู้ ในวันหนึ่งสิ่งที่คุณไปทำลับหลัง เขาต้องรู้อยู่ดี ความลับไม่มีในโลกนะคะ อย่านินทาใคร โดยเฉพาะคนที่คุณสนิทกับเขาแล้วเขาสนิทกับคุณแล้วไว้วางใจในตัวคุณมากๆ ด้วยรักและส่งพลังค่ะ